เอา ขวางหน้าไว้ครับปราสาทชัย
มาถึงครึ่งทางครับนี่คือยกที่สามแล้ว พื้นที่นี้
ยกสามนี่
พื้นที่นี้แม่ สิงห์ดำ วางแข้ง
โอ้ยครับ แข้งซ้ายปราสาทชัย
แข้งซ้าย อยู่ที่ว่าวันนี้ปราสาทชัยตระหดวางแข้งซ้ายซ้ายเริ่มแม่นแล้วครับตี
โอ้ย
คุณมาผมไปคุณให้ผมคืน
เริ่ม เริ่มมีแลกมีแจกมีแถมแล้วครับอย่างนี้
ที่อยู่ครับปราสาทชัยสับด้วยศอก้
โอ ยครับ
เข้าในเสียบ
ปราสาทชัยนี่ ต้องปฏิบัติการอย่างรวดเร็ว
ตีได้ตีไปทีเองเขาไม่ว่าทีขาแล้วเองอย่าโว จิ้มหมัดเข้าสวงอกเสียบเข่าใช้โครง ตั้งกำแพงคานะครับ
ให้สิงห์ดำฟื้นตัวได้นะครับ ปอดใหญ่ปลายแรง
เออ โอ้ย กันครับ
เอาแล้วสิ
หายใจหายคอไม่ทันแล้วครับ ระบบหายใจโอ้
โอ ยก้ระแทงซ้ายครับ
ย
ของสิงห์ดำครับปราสาทชัยตีขวาสิงห์ดำตีด้วยเขา ทีนึงครับ เมื่อไหร่เป็นเรื่องออกแข้งซ้ายแทงเข่าซ้ายขาไว้สิงห์ดำ
ปราสาทชัยโต้
เออปราสาทชัยนี่เข่าซ้ายแย่ไว้
เข้าหาเหมือนเดิมครับ สิงห์ดำ
โอ้ยครับเอา
แข้งขวาสกัด
อยู่ที่ ใครจะหมดเรี่ยวหมดแรงก่อนแค่นั้นเองครับ
อย่าไปแตะอย่าไปใจแล้ว โอ้ย
โอ้ยจับได้ครับปราสาทชัย
จิ้มเราไปเพียบแล้วครับ ระฆังดังเป้งเลยไหมโอ้โหไม่มีหยุดไม่มีรอแล้วครับ
เอา ยกสี่นี่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับอย่างนี้ โอ้โห
เอาแล้ว
ยกสี่นี่ไปคนละอย่างแล้วครับ
ยกนี้เราขอหรือเปล่า
โอ้ยครับดักแทงไว้
สิงห์ดำ
สิงห์ดำ
ปราสาท เข้าสามเหลี่ยมกรรมการแซะออกมา
ปราสาทชัยเดินแล้วครับตีด้วยเข่าซ้ายเจอเข่าซ้ายของสิงห์ดำ สิงห์ดำเป็นฝ่ายเดินบ้างแลกกันเดินบ้างเจอแข้งซ้ายโอ้ย
โอ้ย
เอาสนุกนะครับอย่างนี้ ปราสาทชัยเข่าสี่แล้วนะครับนี่โอ้ยแข้งซ้ายสิงห์ดำต่อมาขวา
แข้งกับหมัด โอ้ย
แล้วขวางหน้าไว้ ปราสาทชัยนี่ต้องถอยร่นแล้วครับตีแล้วเข่าซ้าย นี่ครับโอ้ยแข้งซ้ายครับปราสาทชัยเขาขวางไว้
วางแข้งซ้าย
สิงห์ดำนี่ต้องลุยนะครับ
เดินเข้าหาแบบไม่ยี่ระ
ออกแข้งขวามาบ้างแล้วตี
อา อาวุธนำคือแข้งขวาแล้วครับ
นี่ครับตีแล้วเข่าขวาครับสิงห์ดำตี
ศอกโต้ครับปราสาทชัย สิงห์ดำตีก็ไม่โสภาคาถาพรแล้วครับ
โอ้ยครับ นี่ครับอยู่ที่พละกำลังเท่านั้นแล้วครับโอ้ยกัดขึ้นคอ
ดาน
ว่าใครจะเดียวกันตอนนี้ดันมาแล้วตีสิงห์ดำตีปราสาทชัยตีบ้าง
โอ้
สิงห์ดำเดิน ออกแข้งซ้ายครับแล้วเจอเข่าขวาของ นี่ครับโอ้โหเจอเข่าขวาขวางไว้เอา ประสาท เอาละครับการกดตีมาสิงห์ดำอ้าวประสาทชัยตี สิงห์ดำตีประสาทชัยขวางไว้กรรมการแยก สิงห์ดำยังเดินอยู่
เดิน
เอาออกแข้งนี่ครับมาเจอเข่าขวางไว้สิงห์ดำตีบ้าง โดนขวางไว้ครับ
มาถึงนาทีนี้เนี่ยแม่สิงห์ดำเขากึ่งเดินกึ่งวิ่งแล้วครับ
โอ้ยครับ
จิ้มหมัด
เอาสิงห์ดำตี
ระบบการป้องกันตัวเป็นไงดูดูดู
ตีตีเอา เอาแล้วครับจะหนีได้ไหมประสาทชัย
สุดยอด
เอาแล้วครับมาดูจังหวะนี้ครับโอ้ย
โอ้ย เอาเข้าที่สวงอกแล้วครับ แม่ หมดยกสุดท้าย รอผลการแข่งขันครับผลการชกชูมือไปทางด้านนักมวยมุมแดงครับปราสาทชัยศิษย์จอมยุทธชนะไปโดยคะแนนจากชกกันครบห้ายกแบบสนุกเร้าใจ